เรากำลังอยู่ใน1โครินธ์บทที่ 13 ได้แบ่งปันกับพี่น้องในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 ไปแล้วว่าแม้ข้าพเจ้าจะพูดภาษาแปลกๆที่เป็นภาษามนุษย์หรือทูตสวรรค์ได้แต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าเป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียงแม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้จะรู้ความล้ำลึกทุกอย่างและมีความรู้ทั้งสิ้นและแม้จะมีความเชื่อมากยิ่งที่จะย้ายภูเขาไปได้แต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลยแม้ข้าพเจ้าจะบริจาคสิ่งของของข้าพเจ้าทุกอย่างหรือยอมให้เอาตัวไปเผาไฟแต่ไม่มีความรักก็จะไม่เป็นประโยชน์กับข้าพเจ้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงประเด็นที่สำคัญก็คือให้เราทำทุกอย่างออกมาจากสิ่งที่เราทำด้วยความรักความรักคือพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นความรัก และความรักนั้นเป็นความรักที่เป็นชีวิตอย่างที่พระคำของพระเจ้าในก่อนบทที่13ในข้อสุดท้ายของบทที่12ข้อ31บอกว่าแต่ท่านทั้งหลายจงขวนขวายของประทานต่างๆที่ยิ่งใหญ่กว่า มีของประทานมากมายที่พระเจ้าให้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่พระเจ้ามอบให้เราในการที่จะใช้ชีวิตที่จะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ในการที่จะทำงานของพระเจ้าหรือมีชีวิตที่จะทำให้เราเจริญนอกจากที่จะทำมาหาเลี้ยงชีพที่จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆเรามีสิ่งต่างๆที่เป็นองค์ประกอบและสิ่งที่สนับสนุนเพื่อเราทั้งหลายจะสามารถมีพร้อมหรือว่ามีทุนพอในการที่จะลงทุนที่จะต่อยอดพระเจ้าให้ทั้งกำลังฤทธิเดชชีวิตของประทานสติปัญญามากมายให้กับเราแต่สิ่งหนึ่งที่จะละเลยไม่ได้เราจะละเลยหรือเอาอะไรมาแทนไม่ได้นั่นก็คือการดำเนินชีวิตที่เป็นชีวิตของประทานที่พระเจ้าพูดถึงในสิ่งที่สำคัญอันดับแรกที่เราจะละเลยหรือแม้เราจะผ่านจุดนั้นมาแต่มันไม่ได้เป็นเหมือนกับสิ่งที่เราดำเนินชีวิตแบบเหมือนเด็กไปสู่การเป็นผู้ใหญ่อันนั้นก็เป็นเรื่องของวัยวุฒิวุฒิภาวะการที่เราออกจากจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นไปสู่ปลายทาง อันนั้นก็เป็นการเดินทางแต่สำหรับสิ่งที่สำคัญที่จะอยู่ทั้งกับผู้คนที่เริ่มต้นของการเดินทางเริ่มต้นของชีวิตแต่สิ่งที่จะอยู่กับเราไม่เปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของชีวิตเพราะหลายคนคิดว่ามันผ่านไปมีหลายสิ่งที่ผ่านไปวัยเด็กผ่านไปเป็นวัยผู้ใหญ่การที่เราผ่านจากจุดเริ่มต้นสถานีต่างๆด่านต่างๆ เพื่อเราจะไปสู่ปลายทางมันผ่านไป แต่เรื่องของชีวิตความสัมพันธ์ที่เรามีในการมีชีวิตทุกคนยังต้องหายใจทุกคนยังต้องกินดื่มแม้ว่าจะเป็นทารกไม่จะเป็นเด็กวัยรุ่นแข็งแรงเข้มแข็งมีสติปัญญามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเรายังต้องอยู่บนพื้นฐานของชีวิตที่มีความรักที่มีจิตใจที่มีความสัมพันธ์ที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า สิ่งนี้จะขาดหายไปไม่ได้แม้จะผ่านไปหลายพันปีแม้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าผ่านไปแม้เราอยู่ในยุคปัจจุบันเรายังต้องหายใจเรายังต้องสัมพันธ์กับพระเจ้าเรายังต้องมีความรักเพราะความรักเป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าทรงสร้างเราถ้าเราไม่มีความรักมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เป็นโลกของความมืดและอำนาจที่อยู่ในมือของมารซาตานเพราะสิ่งที่มารซาตานไม่มีคือมันไม่มีความรักเราเห็นผู้คนละเมิดกันและกันบุกรุกฆ่าทำร้ายทำลายเอาสิ่งของของคนอื่นมาเป็นของตัวเองการที่เราไม่เคารพมันเป็นสิ่งที่มาจากการไม่มีความรักความรักของพระเจ้าทำให้เรามีคุณธรรมความรักของพระเจ้าทำให้เรามีปัญญาและความรักเป็นชีวิตพระเจ้าทรงเป็นความรักคำว่าความรักไม่ใช่แค่อารมณ์ความรู้สึกว่าเรา in love หรือเราเคลิบเคลิ้มหรือหลงไหลหรือมีความต้องการในเรื่องของอารมณ์ของความรักอันนั้นเป็นเพียงส่วนประกอบที่ผิวเผิน อาจจะไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของสิ่งที่เป็นตัวจริงทั้งหมดภาพรวมทั้งหมด ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงความรักที่พระเจ้าพูดถึงเรากำลังพูดถึงความรักที่มาจากความเป็นพระเจ้าของพระองค์และการที่เราทั้งหลายเป็นพระฉายาและเป็นลูกของพระเจ้าเรามีทุกสิ่งทั้งความรักสติปัญญามรดกความมั่นคงความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าทั้งหมดมันเป็นเรื่องของความรักที่เป็นชีวิตไม่ใช่ความรักที่เป็นแค่ด้านอารมณ์ด้านหนึ่งซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งดังนั้นความรักจึงมาจากท่าทีของการที่เราต้องการพระเจ้าทำให้พระเจ้าขาดเราไม่ได้พระองค์จึงสร้างเราด้วยความรักดูแลเราตลอดแม้วันเวลาผ่านไปยุคสมัยผ่านไปผู้คน อายุไขผ่านไปแต่ความรักของพระเจ้ายังปกคลุมโลกนี้อยู่ถ้าเราไม่มีความรักของพระเจ้าและเข้าใจถึงความรักของพระองค์ในเรื่องนี้ผู้คนทั้งหลายก็จะทำเพียงแค่กิจกรรม เป็นเพียงแต่คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าคนรุ่นก่อนตายไปคนรุ่นใหม่เกิดมาสิ่งที่มรดกที่สร้างไว้คนรุ่นใหม่ก็มาครอบครองแล้วก็แย่งชิงกันและกัน เหมือนที่ในพระคำของพระเจ้าในยากอบเตือนเราแต่ขณะเดียวกันความรักยังทรงไว้ซึ่งปัญญาความถ่อมใจคุณธรรมแม้กระทั่งในท่ามกลางมนุษย์ด้วยกันถ้าเราไม่มีความรักผู้คนจะทำร้ายทำลายกันและกันแข่งแย่งเอาเปรียบกันและกันใครมีกำลังกว่าปลาใหญ่กินปลาน้อยคนที่มีกำลังมากก็ทำลายคนที่มีกำลังน้อย เราจึงเห็นผู้คนต่อสู้กันและกันเพื่อแย่งชิงโดยการอ้างรักษาผลประโยชน์แต่ถ้าเราไม่มีความรักมันจะต้องตายกันไปข้างหนึ่งพังกันไปข้างหนึ่งไปคนละทางเพราะเหตุที่เราไม่มีความรักหลายคนสามีภรรยามาอยู่ด้วยกันด้วยความรักแต่เมื่อใดถ้าความรักไม่อยู่ไม่ได้เป็นหลักในชีวิตก็ไปใครไปมันเมื่อใครไปใครไปมันก็คือความล้มเหลวมนุษย์เกิดมาจากพระเจ้าพระเจ้ารักเรา แต่มนุษย์ได้ดำเนินชีวิตไม่ได้ให้ความสำคัญ ในความรักที่จะต้องเคารพยำเกรงสัมพันธ์ให้พระเจ้าสำคัญเป็นเหตุให้ผู้คนไปฟังมารและทำตามเนื้อหนังของตนเองและเอาตนเองเป็นใหญ่และในที่สุดก็กลายเป็นคนผิดกลายเป็นคนบาปค่าจ้างของความบาปคือความตาย และความผิดก็จะนำไปสู่การพิพากษา วันนี้พระเจ้าได้ทรงให้เราที่อยู่ในยุคสุดท้ายที่เราเจอสารพัดทุกเรื่องผ่านมาหมดดีร้ายรุ่งเรืองและดับสูญทุกคนที่ทุ่มเทสารพัดลัทธิความเชื่อศาสนาปรัชญาการเมืองการปกครองทรัพย์สมบัติความมักใหญ่ไฟสูงการครอบครองผู้ใดครอบครองผู้สำเร็จผู้ล้มเหลวเรามีพยานมาหมดเราเห็นมาหมดดังนั้นพระคำของพระเจ้าจึงเตือนเราว่าสิ่งที่เราได้เห็นได้พิจารณาเหมือนที่ซาโลมอนได้กล่าวไว้ในปัญญาจารย์ได้ยินกันหมดแล้วได้รู้เรื่องกันหมดแล้วได้ไปเจอมาหมดแล้วทั้งอนิจจังทั้งสารพัดรวยก็รวยแล้วจนก็จนแล้วสุขก็สุขแล้วทุกข์ก็ทุกข์แล้วมีก็มีแล้วไม่มีก็ไม่มีแล้วคนดีคนร้ายคนทุ่มเทศาสนาปรัชญาบุคคลอาณาจักรผู้คนในที่มีตำแหน่งมีเกียรติชื่อเสียงอำนาจเราเจอคนเหล่านี้มาหมดด้วยเหตุนี้ในที่สุดเมื่อพระองค์ปรากฏตัวขึ้นในยุคสุดท้ายพระองค์ปรากฏตัวขึ้นในยุคสุดท้ายเพื่อให้เราเรียนรู้ว่าอะไรที่ผิดแล้วหรืออะไรที่ผู้คนแสวงหา และเขาล้มเหลวมาแล้วเขาทำด้วยความคิดว่ามันจะประสบความสำเร็จพระเจ้าก็ให้เราเห็นแล้วฉายให้เราดูแล้วเราเองก็เจอมาเยอะแล้วเมื่อพระองค์ปรากฏในยุคสุดท้ายเพื่อจะช่วยเราให้รอดเพื่อเราจะไม่ดำเนินชีวิตตามแบบเดิมและสิ่งที่ยังคงอยู่นั้น พระวจนะของพระเจ้าก็บอกแล้วว่าในบทที่13ข้อ13บอกว่าและบัดนี้ทั้ง3สิ่งนี้ยังดำรงอยู่คือความเชื่อความหวังและความรักแต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุดใน3สิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อบทที่12ข้อ31บอกว่าแต่ท่านทั้งหลายจงขวนขวายของประทานต่างๆที่ยิ่งใหญ่กว่าของประทานของประทานไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราทำเองแต่ของประทานคือผู้ที่ประทานมาผู้ที่ให้มาเราได้รับมาใครเป็นผู้ที่ให้มาเราเป็นผู้รับจากใครก็คือจากพระเจ้าเพราะนั้นพระเจ้าจึงเป็นผู้ที่ให้ชีวิตและชีวิตนั้นเราแยกความรักออกจากชีวิตไม่ได้ถ้าเมื่อใดที่เราแยกความรักออกจากชีวิตเอาผลประโยชน์มาแทนเอาความชอบไม่ชอบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเอาเห็นดีเห็นงามเอาฝ่ายถูกฝ่ายผิดมามันจะกลายเป็นสิ่งที่เราจดจ่อผิดประเด็นจะกลายเป็นเรื่องของการเสียศูนย์และในที่สุดก็สูญเสียแต่หลักของชีวิตคือพระเจ้าทรงเป็นความรักและความรักเป็นชีวิตเราไม่สามารถแยกพระเจ้าออกจากความรักได้เราอาจจะมีความรักที่เป็นผลประโยชน์มารซาตานก็ หาผลประโยชน์ มนุษย์ที่เป็นทาสของมารซาตานก็ดำเนินด้วยชีวิตด้วยนิสัยของมารซาตานที่หาผลประโยชน์แต่ความรักของพระเจ้าทำให้พระองค์ผู้ที่ไม่มีบาปแต่มารับบาปผู้ที่ไม่มีผิดแต่มารับผิดเราที่เป็นผู้ที่ผิดเต็มประตูสมควรตายสมควรตกนรกสมควรทนทุกข์ทรมานแต่พระองค์มารับแทนเพราะเหตุความรักทำให้พระองค์อภัยทำให้พระองค์ยอมรับทำให้เรามีความหวังที่จะกลับใจใหม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อคริสตจักรกลับมาได้รับความรอดเราได้รับสิ่งที่สำคัญก็คือเราได้รับความรักเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรักเพราะความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่มั่นคงไม่ผันผวนไม่ตกรุ่น ไม่ใหม่มาและเก่าไปแต่ความรักของพระเจ้ามั่นคงเป็นชีวิตและความรักของพระเจ้านั้นทรงรักมนุษย์ พระองค์ทรงรักมนุษย์พระองค์ทรงรักคน เพราะพระองค์ทรงสร้างคนพระองค์จึงสร้างโลกและถ้าไม่มีคนก็ไม่จำเป็นต้องมีโลกเราจึงเห็นดวงดาวต่างๆไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เพราะพระองค์ไม่จำเป็นจะต้องไปรื้อฟื้นโครงการต่างๆหรือดาวดวงอื่นเพราะว่าที่นั่นไม่มีมนุษย์ที่จะอยู่แต่ทำไมโลกมีสิ่งมีชีวิตอยู่เพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ พระองค์จึงรักโลกพระเจ้าจึงเตือนเราว่าโลกนี้ถูกเก็บไว้สำหรับไฟเผาผลาญเพราะอะไรเพราะว่าจะมีเวลาหนึ่งที่พระองค์จะทรงคัดคนที่กลับใจกับคนที่ไม่กลับใจคนที่ยอมกลับมารับความรักของพระเจ้ากับคนที่ปฏิเสธความรักของพระเจ้าที่ทรงสิ้นพระชนเพื่อชำระเขาจากคนผิดให้เป็นคนชอบธรรม และเมื่อใดที่มีการแยกระหว่างคนชอบธรรมและคนอธรรมด้วยเหตุนี้พระองค์จึงมีพระสัญญาว่า พระองค์จะรับผู้เชื่อออกไปคือคนที่กลับใจและคนที่ไม่เชื่อก็จะถูกเผาผลาญและโลกจะกลับไปสู่การเป็นโลกที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตเหลืออยู่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราวิเคราะห์ตามพระวจนะโลกจะต้องถูกไฟเผาผลาญ แต่ผู้เชื่อเราอยู่ไหนผู้เชื่อจะถูกรับไปยังที่จะต้องมีชีวิตนิรันดร์ นั่นคือแผ่นดินสวรรค์ที่พระองค์อยู่เพราะฉะนั้นความรักจึงสำคัญมากพี่น้องอย่าละเลยในเรื่องนี้อย่าเอาผลงานหรือการที่เราพยายามทำในสิ่งที่สร้างผลงานหรือแม้กระทั่งการเน้นในเรื่องอะไรในชีวิตของเราผลงานอะไรต่างๆของประทานต่างๆความสามารถต่างๆบทบาทหน้าที่ต่างๆเราเห็นคนที่แตกแยกกันทั้งที่มีความสามารถทั้งที่มีทรัพย์สมบัติเกียรติเงินทองชื่อเสียงแต่ทำไมเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้ทำไมเขาเป็นศัตรูกันเพราะเขาไม่มีความรักกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาผลงานสิ่งต่างๆมาทำไมเห็นไหมครับเวลาคนทะเลาะกันเนี่ยเขาแบ่งทรัพย์สมบัติกันเลย มันชี้ให้เราเห็นว่าทรัพย์สมบัติและสิ่งของสิ้นทั้งโลกนั้นพระคัมภีร์ได้ใช้คำนี้ว่าทรัพย์สมบัติสิ่งของทั้งโลกไม่สามารถเอามาทดแทนชีวิตเงินมากมายไม่สามารถช่วยให้รอดในวันแห่งการพิพากษา เห็นไหมครับผู้คนที่ผิดมีเงินเป็นพันๆล้านหมื่นล้านด้วยการโกงมาด้วยการทำธุรกิจคอร์รัปชันเมื่อถูกตัดสินว่าผิดเงินเหล่านั้นไม่ได้ช่วยเขาแต่กลับทำให้เขาถูกพิพากษาชัดเจนมากขึ้น ด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์จึงเตือนเราเรื่องชีวิตกับพระเจ้าเริ่มต้นกับพระเจ้าด้วยความรักเพราะพระเจ้ารักเราก่อน ดังนั้นคริสตจักรจะต้องชัดเจนในเรื่องนี้เพราะเราทั้งหลายเป็นคนที่ เรียกตัวเองว่า เราเคยตาบอดแต่ตอนนี้เราหายบอด เราเคยหลงทางตอนนี้เรากลับมาเป็นแกะที่อยู่ในคอกเป็นคนที่กลับมาสู่ทางที่ถูกต้องทางนั้นความจริงและชีวิตแต่ถ้าเราพิจารณาดีๆว่าเราดำเนินชีวิตในความถูกต้องในความจริงในชีวิตนั้นหรือไม่ด้วยเหตุนี้พระคำของพระเจ้าจึงเตือนเราว่าแม้ข้าพเจ้าจะพูดภาษาแปลกๆที่เป็นภาษามนุษย์หรือทูตสวรรค์ได้แต่ถ้าไม่มีความรักข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียงเพราะฉะนั้นของประทานมันจะไม่ได้เป็นประโยชน์ถ้าหากเราไม่ได้ทำด้วยความรักความรู้ความล้ำลึกความเลิศเลอ perfect อย่างที่มนุษย์ขีดเส้นไว้มันจะไม่เป็นประโยชน์ถ้าเราไม่มีความรักและความรักนั้นคือรักต่อพระเจ้าตอบสนองต่อพระเจ้าด้วยความรัก ความรักไม่ทำอันตรายต่อผู้ที่เรารักความรักไม่ทำให้เราตอบสนองพระเจ้าด้วยการเมินเฉยเหินห่างเฉยชาเห็นแก่ตัวดังนั้นความรักของพระเจ้าจึงต้องมาก่อนเหมือนที่ผมเคยแบ่งปันอยู่บ่อยๆว่าพระเยซูไม่ได้มาสมัครงานรับใช้แต่พระองค์รับใช้พระบิดาจนถึงเชื่อฟังจนถึงความตายเพราะว่าพระบิดาทรงรักพระบุตร และพระบุตรทรงรักพระบิดาเหมือนกัน พระองค์ตอบสนองด้วยการรับความรักตอบสนองด้วยความรักเพราะฉะนั้นคริสตจักรหรือมนุษย์ทั้งหมดพระเจ้าทรงรักโลกพระเจ้าทรงรักมนุษย์พระองค์ทรงรักเราในขณะที่เรายังเป็นคนบาปและเมื่อเรากลับมาเป็นคนชอบธรรมแล้วเราจะตอบสนองพระเจ้าด้วยความบาปเหรอด้วยการไม่กลับใจใช่ไหม ด้วยการที่เราทำตามใจตัวเองต่อไปใช่ไหม ช่างสิเราได้แล้ว ไหนๆก็เป็นของตายยังไงพระเจ้าก็รักเราจะให้พระองค์รักเราฝ่ายเดียวมันไม่ยุติธรรมเราให้พระองค์ให้เราฝ่ายเดียวมันไม่ยุติธรรมเราเป็นผู้ที่เอาเปรียบมันไม่ยุติธรรมดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าของประทานที่ใหญ่กว่านั่นคือเราต้องกลับไปสู่ความรักที่เป็นชีวิต และชีวิตคือเหตุของการที่เราทั้งหลายทำสิ่งสารพัดทั้งในงานรับใช้เรารับใช้เพราะว่าเรารัก เราถวายตัวรับใช้เรามอบถวายเราอุทิศตัวเพราะเรารักถ้าไม่ได้ทำด้วยความรักเราจะมารับใช้เพราะว่าเราไม่มีงานทำหรือเราสมัครงานหรือเราอยากจะทำงานนี้ ถ้าเรามองในประเด็นนั้นการรับใช้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เราทำคริสตจักรให้เป็นอะไรให้เป็นหม้อข้าวหม้อแกงให้เป็นที่ที่จะเลี้ยงชีพของเราก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรที่เราจะต้องมาคริสตจักรไม่สามารถอยู่ในหมวดนั้นได้ในประเภทนั้นได้แต่คริสตจักรคือบ้านคริสตจักรคือครอบครัวการที่เรากลับใจมาเชื่อพระเจ้าคือชีวิตที่เรากลับมามีครอบครัวกลับมาตอบสนองความรักของพระเจ้าเป็นผู้ที่หลงหายได้กลับมาเป็นผู้ที่ได้รับความรักจากพระเจ้า เพราะฉะนั้น แม้เราจะมีความสามารถที่จะพูดภาษาแปลกๆเป็นภาษามนุษย์ภาษาทูตสวรรค์แต่ถ้าไม่มีความรักไม่เป็นประโยชน์เลยกลายเป็นเรื่องที่น่ารำคาญเพราะว่าแม้ว่าข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆภาษามนุษย์ภาษาทูตสวรรค์แต่ไม่มีความรักก็เป็นเหมือนค้องหรือฉาบ ค้องหรือฉาบ แม้ข้าพเจ้าจะเผยวจนะได้มีความรู้จะรู้ความล้ำลึกทุกอย่างและมีความรู้ทั้งสิ้นและแม้จะมีความเชื่อมากยิ่งที่จะสามารถย้ายภูเขาไปได้แต่ถ้าไม่มีความรักข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลยเพราะคุณค่ามันอยู่ที่พระเจ้าและความรักของพระองค์เพราะฉะนั้นเราจึงตอบสนองพระเจ้าด้วยความรักและไม่ใช่เป็นความรักที่เป็นอารมณ์แต่เป็นความรักที่พระองค์สละทั้งหมดเพื่อเราจะได้รับและเพื่อให้เราทั้งหลายตอบสนองพระองค์ทั้งหมดเพื่อความรักจะมีคุณค่าและเป็นประโยชน์สำหรับทั้งเราและผู้คนมากมาย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระคำกำลังเตือนเราด้วยเหตุนี้ในข้อที่4จึงบอกว่าความรักนั้น ก็อดทนนาน และมีใจปราณีความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคายไม่คิดเห็นแก่ตัวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรมแต่ชื่นชมยินดีในความจริง ความรักทนได้ทุกอย่างเชื่ออยู่เสมอมีความหวังและความทรหดอดทนอยู่เสมอความรักไม่มีวันเสื่อมสูญความรักคือสิ่งที่เป็นชีวิตมันไม่ได้เป็นอารมณ์มันไม่ได้เป็นผลประโยชน์แต่มันคือสิ่งที่เป็นตัวตนของเราที่เราทั้งหลายจะรักพระองค์เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราก่อน เพราะฉะนั้นพี่น้องขอให้เราหันกลับมาหาพระองค์เราจะสามารถมีความรักและรักษาความรักได้อย่างไรก็คือการให้เวลาด้วยกันหลายทำไม คนติดเพื่อนเพราะเขาให้เวลากับเพื่อนทำไมเราติดเกมเพราะเราให้เวลากับเกมทำไมเราติดงานเพราะว่าเราให้เวลากับงานทำไมสองคน ไม่เคยรู้จักกันแต่มารักกันเพราะว่าเรารักกันทำไมคนที่เคยรักกันทำไมหย่าร้างแตกแยกไปใครไปมันเพราะเขาไม่ได้รักกันทำไมเขาไม่รักกันเพราะเขาไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันเขาไม่ได้ฟังกันและกันเขาไม่ได้ให้เกียรติกันและกันเขาไม่ได้รักกันและกันเขาไม่ได้ให้เวลาต่อกันและกันสิ่งอื่นเข้ามาแทนที่อะไรที่เราให้ความสำคัญให้เวลานั่นแหละคือสิ่งที่เราจดจ่อทำไมหลายคนไม่อธิษฐานไม่อ่านพระคัมภีร์ไม่มาโบสถ์ไม่รับใช้ก็เพราะว่าเราไม่ได้รักเพราะเราไม่ได้ตอบสนองพระเจ้าด้วยความรักทำไมพระธรรมสุภาษิตบอกว่าปัญญานี่ร้องเรียกตลอดเวลาแต่ผู้คนไม่ได้สนใจเหมือนกับหูตันเหมือนกับเขาไม่ได้ยินและถ้าความรักถ้าตอบสนองก็รักเป็นเพียงแต่สิ่งที่มาจากความคิดจิตใจของเรามาจากอารมณ์มาจากผลประโยชน์ของเรามาจากที่เราถ้ารักเดี๋ยวจะไปดังนั้นขอพระเจ้าที่จะช่วยเราในเรื่องนี้พี่น้องด้วยเหตุนี้ขอพระเจ้าที่จะให้เรากลับมาที่ ความรักพระเจ้ารักเราพระองค์จึงให้เวลากับเราถ้าเรารักพระเจ้าก็ให้เวลากับพระเจ้า ให้ความสำคัญกับทุกสิ่งที่เป็นของพระองค์เพราะว่าความรักเป็นชีวิตและคริสตจักรเป็นบ้านความเป็นคริสเตียนคือครอบครัวขอให้เราเข้ามาถึงชีวิต เข้ามาถึงความรักอย่าเปลี่ยนชีวิตเป็นงานเป็นผลประโยชน์และมันจะทำลายชีวิตข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอเมตตาต่อข้าพระองค์เมตตาต่อคริสตจักรเมตตาต่อผู้เชื่อเมตตาต่อการปฏิบัติการรับใช้เมตตาต่อของประทานเมตตาต่อการใช้ทุกสิ่งเพื่อเราทั้งหลายจะไม่ทำหรือให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นแยกเราออกจากความรักวันนี้ให้ความรักของพระเจ้าที่อดทนนานกระทำคุณให้ไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งพยองไม่หยาบคายไม่เห็นแก่ตัวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรมแต่ชื่นชมยินดีในความจริงความรักทนได้ทุกอย่างเชื่ออยู่เสมอมีความหวังอยู่เสมอทรหดอดทนอยู่เสมอความรักไม่มีวันเสื่อมสูญอยู่ในชีวิตของเราที่จะหันมาหาพระองค์มอบทุกคนไว้กับพระองค์อวยพรชีวิตของเราในภารกิจทุกอย่างที่อยู่ในการทรงนำในความรักของพระองค์มอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์พระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ